โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการเลือก buff ในโหมด Void Abyss นะครับหรือว่าร่องมิติยากนั่นเองนะครับผมซึ่งการเลือก buff ในโหมดนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะเพราะว่ามันจะมีส่วนช่วยให้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยสามารถเล่นโหมดนี้เนี่ยได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับทุกคนใครที่เข้าไปเล่นแล้วเล่นไม่ผ่านรู้สึกว่ามันยากเกินไปเนี่ยก็ต้องมาดูแล้วแหละว่าเราเลือก buff ถูกต้องแล้วหรือเปล่านะครับผมโอเคนะครับสำหรับวิธีการเลือก buff ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็คือผมจะมาแนะนำให้มันครบทุก role เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือก buff ของ role โจมตีนะครับ role tank หรือว่า role sup ก็ตามนะครับทุกคนแล้วก็ผมจะพาไปดู buff ทั้งหมดนะครับที่มันมีณตอนนี้นะครับผมเป็นข้อมูลจาก Official เนาะใครที่ไม่รู้ว่ามันมี buff อะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คน สามารถเติมได้ทั้งใน LINE และเว็บไซต์ Richman Shop มีแอดมินบริการดูแลตลอด 24 ชั่วโมง และล่าสุดบริการใหม่สำหรับผู้ซื้อแพ็กเติมเกมในเว็บ สามารถผ่อนชำระได้แล้ววันนี้สูงสุดนานถึง 10 เดือน ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมเกมง่ายๆต้องร้านนี้เลย Richman Shop โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดู buff ทั้งหมดที่มีในเกมณตอนนี้กันก่อนเลยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลของเว็บ Official เลยนะครับผมใครอยากจะเข้ามาอ่านข้อมูลตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างเนาะเรามาเริ่มที่สายแท้งกันก่อนนะครับ5 buff แรกเนี่ยผมบอกเลยนะฮะว่าเราเลือกแค่อันเดียวเท่านั้นก็คือลด damage กายภาพถามว่าทำไมต้องเป็นลด damage กายภาพนะครับมันก็เป็นเทคนิคนึงนะของสายแท้งเนื่องจากว่าบอสนะครับในโหมดนี้เนี่ยคือ3ตัวแรกเนี่ยคนอื่นยากหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าเราเลือก buff ถูกเนี่ยต่อให้แบบเป็นสายฟรีมันก็ยังง่ายอยู่ดีนะทุกคนแต่ตัวที่มันยากที่สุดเนี่ยแล้วก็หลายๆคนติดอยู่นะตอนนี้เนี่ยก็คือตัวที่4นะครับบอสไกอานะซึ่งบอสไกอาตัวนี้มันโจมตีกายภาพนะครับผมถ้าเราอยากผ่านตัวนี้ได้ง่ายเนี่ยยังไงก็ต้องเลือก buff ต้านทานกายภาพไปอยู่แล้วนะครับผมและก็ถ้าเราเลือกลด damage กายภาพไปเนี่ยไออีก2ตัวเนี่ยก็คือเป็นของแถมอ่ะนะครับผมเพราะว่ามันก็โจมตีกายภาพเหมือนกันเราก็จะสามารถต้านทานกายภาพได้ทั้ง3ตัวเลยนะครับส่วนไอ้บอสตัวสุดท้ายเนี่ยผ่านตัว4ได้ตัวนี้คือแบบโคตรง่ายนะครับผมก็เลยจะไม่ได้พูดถึงเนาะเพราะฉะนั้นเราเน้นแค่สู้กับไกอาตัวเดียวก็พอนะครับก็เลยแนะนำนะครับว่า buff ที่มันลด damage ธาตุต่างๆเนี่ยเลือกแค่ลด damage กายภาพแค่อันเดียวก็พออันนี้คือสำหรับคนที่เล่นสายแท้งนะครับแล้วก็เมื่อกี้ลืมพูดไปนะครับผมก็คือ buff ของสายแท้งเนี่ยทุกอันนะครับผมที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าพลังชีวิตบวก 12% หรือว่า 18% อะไรเงี้ยนะครับผมจะเป็น buff ของสายแท้งทั้งหมดนะครับวิธีสังเกต buff ของสายโจมตีนะครับทุกอันเลยจะขึ้นต้นด้วยคำว่าการโจมตีทุกประเภทนะครับเห็นไหมถ้ามันขึ้นต้นด้วยคำว่าการรักษานะครับหรือว่าเอฟเฟกต์การรักษาเนี่ยอันนี้ก็รู้ได้เลยนะครับว่ามันเป็น buff ของสายสนับสนุนนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือวิธีการสังเกตเนาะทีนี้นะครับผมพอเราได้ buff แรกมาแล้วอันต่อไปนะครับผมที่สายแท้งควรจะต้องมีนะครับผมก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการทำลายโล่ขึ้นนะครับผม 150% ที่ขั้นที่2เนาะ buff นี้ก็จะชื่อว่าคมดาบปลิดชีพนะครับผมเป็นของภาษาไทยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับผม buff ที่ 3 ที่ต้องใส่เนาะก็คือเลขศาสตร์นะครับ buff นี้จะเป็น buff กันตายนะเมื่อเลือดเราเหลือ0เนี่ยมันจะฟื้นฟู HP ให้เราทันที 50% นะครับผมแต่ว่ามีติด cooldown 1.5 นาทีเนาะแต่มันก็เป็นการตายที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมคือสายแท้งเนี่ยแทบจะไม่ตายเลยตายและฟื้นได้นะครับสำหรับ buff นี้และก็ต่อมา buff ที่ 4 ก็คือ buff เกราะชั้นนะครับ buff นี้เนี่ยเราจะได้พลังต้านทานของทุกประเภทเลยนะครับเพิ่มขึ้น 400 หน่วยนะทุกครั้งที่ฆ่าศัตรูได้นะครับทับซ้อนได้สูงสุด 15 ครั้งนะครับแล้วก็ไม่มีจำกัดด้านเวลาด้วยวิธีใช้ buff นี้นะครับผมก็คือก่อนที่เราจะเข้าไปในห้องบอสเนี่ยให้เพื่อนๆไปตีมอนเล็กๆตามด่านนะให้มันได้ stack ครบ 15 ครั้งก่อนได้ stack ครบ 15 แล้วเราค่อยเข้าไปในห้องบอสแล้วก็ buff ที่5นะครับผมที่ต้องใส่เข้าไปด้วยก็คือ buff เกราะห้วงเวิ้งว้างนะครับ buff นี้ในทุกๆ 25 วินะครับผมจะสร้างโล่ที่มีค่าพลังเท่ากับ 50% ของเลือดสูงสุดนะก็เป็นกันตายได้ดีเหมือนกันนะสำหรับอันนี้นะครับผมโอเคอันนี้ก็คือ buff ทั้งหมดของสายป้องกันนะครับผมซึ่งที่ผมแนะนำให้ใส่เข้าไปเมื่อกี้เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 อันด้วยกันนะแต่ว่า buff เนี่ยมันสามารถใส่ได้ 8 ช่องถูกไหมก็หมายความว่าเหลืออีก 3 ช่องที่เราสามารถใส่ buff ของสายอื่นได้นั่นเองนะครับก่อนที่จะไปดู3 buff ต่อไปนะครับเดี๋ยวขอพูดตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้เนี่ยผมจะพูดตั้งแต่ที่แรกแล้วแต่ว่าลืมนะครับก็คือในเรื่องของ buff นะครับผมที่ทุกสายนะสามารถใส่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแท้งโจมตี support อะไรก็ตามทุกสายสามารถใส่ได้หมด buff แรกเนี่ยก็จะเป็น buff ของสายแท้งนะครับก็คือ buff คมดาบปลิดชีพเนาะที่มันทำลายโล่นะครับถ้าเราทำลายเกราะบอสไม่ทันทำยังไงก็ตีเกราะบอสไม่แตกนะครับผมก็แนะนำว่าทุกคนในทีมเนี่ยใส่อันนี้ไปเลยหรืออาจจะแบ่งแบบ2คน3คนใส่ไปก็ได้นะครับรับรองว่าบอสเนี่ยเกราะแตกเร็วขึ้นแน่นอนนะถ้าใส่อันนี้กันไปได้ทุกคนเนาะแล้วก็ buff ที่2นะฮะจะอยู่ของสายโจมตีนะครับผมก็คือ buff ที่ชื่อว่าแตกแยกพังทลายนะครับผม buff นี้นะครับผมเมื่อบอสเนี่ยมันเหลือเลือดต่ำกว่า 20% นะครับมันจะบังคับตายทันทีนะหรือจะสังเกตง่ายๆก็ได้ถ้าบอสเหลือเลือดหลอดสุดท้ายนะครับผมมันจะมีโอกาส 10% เนี่ยที่จะตายทันทีโดยที่แบบเราไม่จำเป็นต้องตีให้เลือดมันหมดหลอดซึ่ง buff นี้ดีมากๆผมแนะนำว่าไม่ว่าจะเป็นสายไหนนะทุกคนในทีมทั้ง4คนควรจะใส่ buff นี้เข้าไปนะครับเป็น buff ภาคบังคับเลยนะว่าทุกคนควรจะใส่นะครับอันนี้แล้วก็ buff ที่3นะครับก็จะอยู่ของสายสนับสนุนนะครับชื่อ buff ว่า Resonance จู่โจมนะครับ buff นี้นะครับจะทำให้ damage ที่ทุกคนในทีมสร้างเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 45% นะครับหมายความว่าเราใส่ buff นี้ไปคนเดียวนะแต่ว่าทุกคนในทีมเนี่ยจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก 45% นะครับถ้าสายแทงก็ใส่สาย sup ก็ใส่ก็จะทำให้ damage ของ DPS เนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นก็สามารถใส่ได้ทุกคนเลยหรือสาย DPS จะใส่อันนี้เองก็ยังได้นะครับผมแล้วก็ buff สุดท้ายนะครับผมก็คือ buff เหนี่ยวนำขั้นสูง buff นี้จะเป็น buff ทั่วไปเลยนะที่ไม่ใช่ของสายใดสายหนึ่งนะครับ buff นี้มันจะเพิ่มการโจมตีของอาวุธทุกประเภทนะครับขึ้น 4,500 และก็ระดับดาวของอาวุธทุกชนิดเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก 4 ดาวนะครับผมนั่นหมายความว่าถ้าคุณเป็นสายฟรีนะครับแล้วอาวุธของคุณไม่ได้เต็ม 6 ดาวเหมือนวานหรืออะไรก็ตามเนาะอย่างที่เลทที่สุดเนี่ยอาวุธของคุณจะกลายเป็น 4 ดาวทันทีนะครับนี่เป็น buff ที่ดีต่อสายฟรีมากๆนะครับทุกคนโอเคก็จะมีประมาณนี้นะ4 buff นะครับโดยรวมแล้วเป็น4 buff เนาะที่ สามารถใส่ได้กับทุกสายนะครับโอเคทีนี้มาดู 3 อันที่เหลือเนาะที่พูดค้างไว้ของสายแทงนะครับว่าเราควรจะใส่อะไรต่อไปดีนะครับก็แน่นอนนะครับว่าเป็น4 buff พื้นฐานที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับอันที่6นะครับก็คือ buff แตกแยกพังทลายเนาะเอาไปบังคับบอสตายนะครับสายแทงสายติดเข้าไปด้วยนะครับอันที่ 7 ก็คือ damage ที่พันธมิตรสร้างเพิ่มขึ้นอีก 45% เนาะอันนี้ใส่เข้าไปให้คนที่เป็น DPS เนี่ย damage แรงขึ้นนะครับผมก็ดีมากๆเหมือนกันนะแล้วก็ buff ที่8นะครับ buff สุดท้ายถ้าเราไม่ใช่วานนะอาวุธเรายังดาวไม่เต็มยังไงก็ต้องใส่เหนียวนำขั้นสูงเข้าไปนะครับแค่นี้ก็จะครบ8 buff แล้วนะครับผมสำหรับคนที่เล่นสายแทงเนาะทีนี้เดี๋ยวขอข้ามมาดูสายสนับสนุนเลยนะครับเพราะว่าสายโจมตีเนี่ยผมใส่ไปในเกมอยู่แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูในเกมที่ผมใส่นะอันนี้ก็จะข้ามของสายโจมตีไปก่อนนะครับของสายสนับสนุนเนี่ยจะมีอยู่8 buff พอดีเลยนะทุกคนที่สามารถใช้ได้เนาะแต่ว่านะครับก็เหมือนเดิมนะครับว่า buff ที่เราควรจะใส่เข้าไปเนี่ยสนับสนุนนะครับดาวไม่เต็มยังไงมันก็ต้องติดเหนี่ยวนำขั้นสูงไปแล้ว1อันถูกไหมอันนี้คืออันแรกนะครับอันที่2นะครับผมก็คือแตกแยกพังทลายอันนี้ก็เอาไปบังคับบอสตายหรือถ้าเราไม่ซีเรียสนะคิดว่าทีมเราแบบก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นยังไงก็ไหวนะครับก็อาจจะตัด buff นี้ออกไปก็ได้อันนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ buff ที่3นะครับเหมือนเดิม buff คมดาบปลิดชีพนะครับ buff ทำลายโล่ทำลายเกราะเนาะหรือถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องการทำลายเกราะนะครับก็ตัด buff นี้ออกไปได้ก็จะสะดวกขึ้นหน่อยนะครับผมโอเคทีนี้มาดู buff แรกนะครับที่เป็นของสาย sup โดยเฉพาะนะฮะที่ควรจะใส่เข้าไปนะก็คือ buff สนามพลังป้องกันนะทุกคน buff นี้จะเพิ่มพลังต้านทานทุกชนิดเลยนะครับให้กับเพื่อนในทีมของเราเนาะถึง 45% นะครับอันที่ 2 ก็คือ damage ที่พันธมิตรสร้างขึ้น 45% อันนี้ก็เหมือนกันนะครับสายแทงกับสาย sup ควรจะใส่นะครับเป็น buff ที่ 2 ชื่อว่า buff Resonance จู่โจมนะครับ buff ที่3นะครับชื่อว่าโล่แห่งชีวิตนะครับ buff นี้ใส่ไปได้ก็ดีนะครับ buff นี้เนี่ยเมื่อทำการรักษานะเพื่อนเราที่ถูกเรา heal เนี่ยนะครับก็จะได้โล่ที่มีค่าพลังป้องกัน 25% นะของเลือดสูงสุดนะครับการที่เรามีโล่เพิ่มขึ้นมาในหลอดเลือดเนี่ยมันดีมากๆเลยนะครับผมเล่น DPS เวลาที่มันมีโล่คือมันโคตรสบายใจนะว่าเราจะไม่โดนบอสตีตายแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเพิ่มโล่เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างดีเนาะอันนี้ก็แนะนำว่าใส่ติดเข้าไปด้วยนะครับส่วน buff นี้นะครับ buff ฟื้นฟูกายภาพเนี่ย buff นี้ผมมองว่าใส่ไปหรือไม่ใส่ก็ได้นะเพราะว่า buff นี้นะครับมันก็จะลดการใช้พลังกายนะครับของทุกคนในทีมเลยลงไป 45 ซึ่งผมมองว่า buff นี้ต้องดูที่ทีมนะว่าทีมเราเนี่ยใช้อาวุธประเภทไหนถ้าใช้อาวุธที่มันไม่ได้ใช้พลังกายเยอะมากอ่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ buff นี้ไปลดถูกไหมแต่ว่าถ้าในทีมเราใช้ซาเมียใช้ไลล่าอะไรเงี้ยที่มันต้องใช้พลังงานเนาะในการโจมตีต่างๆอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันไม่เพียงพอนะครับอันนี้ก็อาจจะติดเข้าไปด้วยก็ได้โอเคแล้วก็ buff ต่อมาชื่อว่า buff ชะลอเวลานะครับ buff นี้เป็น buff ที่4นะที่ผมอยากจะแนะนำนะให้สาย sup ควรใส่แล้วก็ buff ต่อมานะครับผมก็คือ buff จู่โจมรัวนะครับ buff นี้นะครับผมจะมีโอกาส 4% นะครับผมที่จะทำให้บอสเนี่ยมันอ่อนแอลงนะครับแล้วก็ลด damage ที่บอสสร้างด้วยลงไป 20% นะครับทีนี้นะครับมันก็จะหมดแล้วเพราะว่าถ้าเราใส่อันนี้ครบ 5 อันแล้วถูกไหมมันก็จะเหลือไอ้3อันแรกที่ผมแนะนำไปอ่ะที่มันเป็น buff เพิ่มดาวนะครับ buff เจาะเกราะ buff บังคับตายอะไรแบบนี้ถูกไหมมันก็แทบจะเต็ม 8 แล้วนะครับเราก็ต้องมาตัดสินใจแล้วแหละว่าอันไหนที่เราควรจะตัดออกได้บ้างนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันเหลืออีก2 buff ถูกไหมเดี๋ยวเรามาดูที่สนามแรงแม่เหล็กนะครับการโจมตีที่อยู่ไกลเกิน6เมตรเนี่ยจะทำให้เป้าหมายถูกจองจำนะครับเป็นเวลา5วินะก็คือมันจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะทุกคนแต่ว่ามันจะยังโจมตีแล้วก็ใช้ skill ได้อยู่นะและก็อันสุดท้ายก็คือจะทำให้ dash ได้4ครั้งนะครับเนี่ยเวลาที่เรากด dash ครบ2ครั้งนะครับก็จะ dash ได้ฟรีอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะหลบบ่อยๆเนาะแต่คนที่เล่นธาตุไฟฟ้านะครับแล้วก็มีหลินด้วยเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นนะเพราะว่ามันสามารถ dash ได้เรื่อยๆอยู่แล้วถูกไหมแล้วก็คนที่เล่นธาตุน้ำแข็งแล้วเอาคุณลักษณะของฟิกมาเนี่ยมันก็ dash ฟรีได้เรื่อยๆแถมตัวทองด้วยนะครับเพราะฉะนั้น buff นี้ผมเลยมองว่าถ้าเราไม่ได้จะเอาการรักษา 50% ไม่จำเป็นต้องใช้เลยก็ได้นะสำหรับ buff นี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับ buff ของสายสนับสนุนนะครับที่แน่ๆมี4อันที่ผมแนะนำไปในช่วงแรกนะว่าควรติดไปส่วนไอ้พวกหลังๆเนี่ยมันค่อนข้างยากนะเพราะว่ามันเป็น buff สีม่วงเราต้องมีเทคที่เยอะระดับหนึ่งเนาะเราถึงจะสุ่มได้ซึ่งวานเนี่ยไม่ได้มีปัญหานะครับแต่ว่าสายฟรีหรือว่าคนที่แบบเพิ่งมาเล่นได้ไม่นานอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้มีเงินโกไปซื้อเทคมาอัพเยอะขนาดนั้นนะครับพวกนี้ก็เลยคิดว่าช่วงหลังๆเราค่อยไปตัดสินใจเอาว่าควรจะใส่อันไหนไปก่อนนะครับเพราะว่าทุกอันเนี่ยมันดีหมดแค่มีการรักษา 50% เนี่ยก็ดีแล้วนะครับผมถ้าเราอยากใส่พวกนี้ทั้งหมดเราก็ต้องไปเลือกดูนะว่าควรจะตัดอันไหนออกอันนี้ผมก็จะไม่ได้แนะนำนะว่าควรจะตัดอันไหนเพราะว่าเอาจริงๆมันก็แบบมีประโยชน์ทุกอันนั่นแหละนะครับโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะของสาย sup ทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับว่าต่อไปนะครับของสายโจมตีเนี่ยควรจะใส่อะไรยังไงบ้างนะครับผมโอเคกลับเข้ามาในเกมนะครับผมก็จะมาดูนะว่าของสายโจมตีที่ใส่มีอะไรที่แบบดีนะครับซึ่งอันแรกนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ buff ธาตุนะครับอันนี้มันก็จะมีอยู่ครบทุกธาตุเลยเนาะเราเล่นธาตุไหนนะครับผมก็เลือกแค่ธาตุนั้นซึ่งผมแนะนำว่าเลือกแค่ธาตุเดียวก่อนนะอย่าเพิ่งไปเลือก2ธาตุนะทุกคนจากนั้น buff เหนี่ยวนำขั้นสูงเนาะที่เพิ่มดาวขึ้น4ดาวเนี่ยอันนี้หลายๆคนยังไงก็ต้องใส่อยู่ดีอะต่อไปนะครับผมก็คือ buff แตกแยกพังทลายเนาะ buff นี้มันเป็น buff ของสายโจมตีอยู่แล้วยังไงเราก็ต้องใส่นะโอเคแล้วก็ต่อมานะครับหฤทัยแห่งขวากหนามนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ต้องใช้เนาะเพราะว่ามันจะเพิ่ม damage ได้ 4% นะ stack ได้15ชั้นก็วิธีใช้เนี่ยจะเหมือนของสายแท้งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เลยเนาะ buff ต่อมานะครับผมก็คือ buff ระเบิดเงานะครับ buff นี้ก็จะเพิ่มอัตรา critical สุดท้าย 30% นะครับแล้วก็จะเพิ่ม damage critical ขึ้นไปอีก 80% เลยนะทุกคนแล้วก็อันสุดท้ายอันที่ผมชอบที่สุดเลยนะใครที่เล่น DPS แล้วไม่มี overclock เนี่ยเหมือนเป็น DPS ปลอมนะทุกคนต้องใช้คำว่า DPS ปลอมเลยนะเพราะว่าอันนี้มันแรงโคตรๆนะมี overclock ทีนึงเนี่ยคือแบบ damage เราเนี่ยมันจะโคตรพุ่งทะยานนะครับผมอันนี้มันจะเพิ่มการโจมตีเนาะ 7,000 นะครับแต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วย เราโดนบอสตีแรงขึ้นนะ 20% นะครับตรงนี้ซึ่ง damage ที่เราจะทำได้เนี่ยมันจะบวกเพิ่มขึ้นไปอีก 60% เลยนะครับซึ่ง 60% เนี่ยมันโคตรเยอะนะครับเราขาด overclock ไปอันนึงเนี่ยก็หายไป 60% อ่ะลองคิดดูนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ overclock ผมว่าเป็นที่สุดแล้วของสายโจมตีนะและทีนี้มันก็จะเหลือว่าง2ช่องนะทุกคนเนี่ยที่เราสามารถไปเลือกใช้ buff ของสายอื่นได้นะครับอันนี้เนี่ยผมมองว่าแล้วแต่ทุกคนแล้วว่าจะสุ่มได้อันไหนหรือแบบอยากจะไปใช้อันไหนนะครับอยู่ที่ความชอบของเราเลยเป็นเรียกว่าเป็นอิสระนะครับในการที่จะเลือกใช้อันไหนก็ตามที่เราต้องการนะอยากจะเอาทำลายเกราะเพิ่มก็ได้หรือจะไปเอาโจมตีธาตุอื่นเพิ่มก็ได้นะครับรู้สึกว่า damage เรามันยังไม่พออยากได้เพิ่มขึ้นอีก 4,500 นะครับผมก็ไปสุ่มเอาธาตุอื่นเพิ่มเข้ามานะก็จะกลายเป็นโจมตีธาตุ2อันนะโอเคอันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเลือก buff เนาะทั้งหมดเลยของทุกสายนะครับโจมตีแท้งป้องกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางในตามความคิดเห็นของผมนะเพื่อนๆอาจจะไปปรับเปลี่ยนนะครับปรับใช้ในรูปแบบของตัวเองก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การสุ่มด้วยว่าเพื่อนๆสุ่มได้อะไรแล้วก็มีเทคเนี่ยสุ่มแค่ไหนนะครับผมโอเคนะครับยังไงก็ถ้าชอบเนาะก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมีอะไรมาให้ดูอีกเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ